สวัสดีครับ เพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านครับ อันนี้เมื่อสักพักเป็นปรากฏการณ์เหมือนเมฆซ้อนทับนะครับ หรือ เราเรียกว่า ปรากฏการณ์ครีพัสคูล่านะครับที่เกิดขึ้นพื้นที่บริเวณ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ เส้น สายสุรินทร์ปราสาทกมที่สิบ เจ็ดนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เอากล้องออกมาถ่ายไม่ทันเมื่อกี้นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นลักษณะริ้วริ้ว ริ้วจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้ดู ริ้วก็จะฉีกริ้วออกมาประมาณนี้ อันนี้เฉียงออกไปทางทิศใต้นะครับ หรือเขาเรียกปรากฏการณ์เมฆซ้อนทับนะครับแล้ว ดวงอาทิตย์ ส่องมานะครับก็จะมีปรากฏการณ์เช่นนี้นะครับ นี่เริ่มชัดชัดเจนขึ้นแล้วในช่วงตรงกลางช่วงบริเวณนี้นะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้ถ่ายหน้าร้านนะครับให้ท่านชมดูนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยหน้าร้าน มันก็จะติดถนนอยู่ประมาณนี้ อันนี้โครงการช่วยเหลือยามยาก นี่นะครับ เดี๋ยว เราดูกันต่อนะครับ ว่าเขาจะ ส่องสว่างมาในลักษณะไหนและนี่ ยามเย็นนะครับอยู่ประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบนาที ก็เอาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันนะครับ ดูรัศมีแสงลำแสงของดวงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องเกี่ยวกับ สุริยุปราคานะครับสุริยุปราคาพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับว่า เอ่อเกิดขึ้นบริเวณใดนะครับ ส่วนภาพช่วงท้ายก็จะให้ท่านได้ชมเกี่ยวกับ อุกกาบาตนะครับที่ลงอย่างพื้นที่ต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับ ครับในส่วนตรงนี้ก็จะ กล่าวถึงปรากฏการณ์สุริยุปราคาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะมาถึงก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเกิดขึ้นที่ใดบ้างนะครับ ก็เกิดจากในส่วนหนึ่งนะครับ ก็เกิดจากดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นะครับ ที่บัง ดวงอาทิตย์ แต่ครั้งนี้นะครับ ดวงจันทร์จะเล็ก ลงนะครับ ก็จะมองเป็นดวงอาทิตย์เป็นวงแหวนนะครับ เป็นในลักษณะของวงแหวน ก็ทวีปที่จะได้เห็นก็คือทวีป ในโซนของแอฟริกา ทางตอนเหนือและตะวันออกของแอฟริกานะครับ แล้วก็ในโซนของแอฟริกากลางก็สาธารณรัฐคองโกกับ เอธิโอเปีย อีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกในส่วนหนึ่งก็จะมองเห็นในโซนยุโรปของตะวันออกเฉียงใต้นะครับของยุโรปนะครับ และก็อยู่เหนือปากีสถานนะครับ ส่วนทวีปเอเชียก็เหนือของอินเดียจีนนะครับ ส่วนที่ไม่ได้เห็นก็จะอยู่ของ รัสเซียทางตอนเหนือนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ในทวีปของออสเตรเลียนะครับ ก็จะเห็นตอนตะวันตกดินนะครับ ทางตอนเหนือของออสเตรเลียนะครับ ก็จะเป็นลักษณะวงแหวนลักษณะนี้ก็คือดวงจันทร์จะ เล็ก เล็กเล็กกว่านะครับ ก็ปกติจะคลาดเต็มนะครับ แต่นี่คลาดไม่เต็มนะครับ ก็คืออยู่ในลักษณะมองเห็นเป็นวงแหวน ของพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะเกิดสุริยุ สุริยุปราคาเกิดขึ้นนะครับ ก็รับชมกันไปแล้วก็ลองวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ในส่วนหลังจากคลิปนี้ผมก็จะพาท่านเข้าชมเกี่ยวกับ อุกกาบาตและก็ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในต่างแดนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจอร์แดนนะครับ แล้วก็อินโดนีเซียในเรื่องของมวลน้ำโคลนต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นภาพลูกอุกกาบาตสามลูกนะครับ ในเวลาห่างกันแต่ตกในแนวเดียวกันนะครับ ที่คาโบโรโจของเปอร์โตริโกในวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแนวเดียวกันลักษณะนี้นะครับ ในการตกของเขา นี่นะครับ คือแนวตกของเขาอยู่ประมาณนี้ที่เขาทำให้ดู ก็ตามมาด้วยอุกกาบาตที่โอคลาโฮมาของสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีภาพ อุกาบาตร่วงลงมายัง บริเวณดังกล่าว นะครับ ของสหรัฐอเมริกาวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์ต่อนะครับในส่วนตรงนี้การปะทุของภูเขาไฟนะครับ พาคาย่านะครับของโกเตมาลา ที่พวยพุ่งลาวาออกมาตลอด ในวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็มีการพ่นลาวาออกมาตลอดนะครับใน ปากายาหรือภูเขาไฟปากายาของโกเตมาลา ก็รับชมเดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมประเทศต่อไปนะครับ แต่นี่ก็คือน้ำโคลนนะครับ ที่ลงจาก เนินภูเขาไฟซาเมรุของอินโดนีเซียนะครับแต่ไม่ได้ระบุวันนะครับแต่เพิ่ง ภาพนี้เพิ่งได้เห็นนะครับเพิ่งอัพคลิปมาของภูเขาไฟชื่อซามารุซาเมรุนะครับของอินโดนีเซีย อันนี้คือภาพเหมือนน้ำนะครับไหลออกมาแต่เป็นโคลนนะครับ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆจะมองเห็นว่าลักษณะของโคลนจะเป็นลักษณะไหน ก็ นี่นะครับจะเป็นเหมือนคอนกรีตเลยนะครับที่ผสมเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับการไหลมาก็จะมีการหนืด ก็รับชมกันไปวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนี่คือประเทศของเพื่อนบ้านของเรานะครับอินโดนีเซีย นี่คือของจอร์แดนนะครับในวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันนี้นะครับ ยี่สิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เหมือนว่าจะสดๆเลยนะครับน้ำท่วมในอามานวาเล่ของจอร์แดนนะครับ ซึ่งภาพเหตุการณ์ก็น่าจะเป็น เรื่องน่าคิดอยู่ว่าทำไมคนถึงต้องวิ่งแล้วรถยนต์ทำไมถึงอยู่บริเวณดังกล่าว นะครับเหมือนว่าเขื่อนแตกหรือลักษณะการปล่อยของน้ำ แต่จากการรายงานว่าเป็นน้ำท่วมนะครับ เนี่ยนะครับก็อยู่ในลักษณะนี้เดี๋ยวเรา ท่านชมไปเรื่อยๆเอ่อจะมีคนวิ่งอยู่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมีรถยนต์นะครับ แต่ที่แปลกใจว่าทำไมไม่ขึ้นรถยนต์นะครับ นี่นะครับเหมือนเขาไม่มีไม่กลัวนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆความประมาทในเรื่องของภัยธรรมชาตินี่อันตรายมากนะครับพลาดขึ้นมาก็ถึงแก่ความตายได้ นะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ ก็ ถือว่ามองไปเป็นแม่น้ำสายใหญ่เลยนะครับ ก็รับชมกันไปวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับก็ขอบคุณครับที่เข้ารับชมคลิปครับ